สามีคนเดียวในชีวิต น้อย โพธิ์งาม พ่อแท้ๆหญิง รฐา ที่น้อยคนจะเคยเห็น ก่อนหน้านี้นั้น คุณแม่ของสาวญาญ่าญิ๋ง หรือหญิง รฐา โพธิ์งาม เคยมาพูดคุยถึงความรักความอบอุ่น และความภาคภูมิใจที่เธอมีต่อบุตรสาวคนเก่ง นอกจากนี้ น้อย โพธิ์งามยังขอเปิดใจว่าใครเป็นพ่อแท้ๆของญาญ่าญิ๋งเป็นครั้งแรก รวมถึงบอกเล่าเรื่องราวชีวิตตั้งแต่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุด จนถึงยุคที่ตกต่ำเป็นหนี้หลักล้านให้ฟังด้วย โดยน้อย โพธิ์งามได้กล่าวถึงบุตรสาวสุดที่รักว่า ตนกับน้องหญิงสนิทกันมาก ทุกวันนี้ก็ยังนอนด้วยกันไม่เคยแยกห้องนอนกันเลย ต้องนอนเกาหลังให้กันทุกคืน ส่วนเรื่องพ่อของน้องหญิงนั้น มีน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องนี้ ซึ่งพ่อของน้องหญิงเป็นสามีเพียงคนเดียวของตนเลยก็ว่าได้ เขาคือเพื่อนของพี่ชาย เทพโพงาม ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวงดนตรี ซึ่งตนเข้าวงการตลกมาได้ก็เพราะผู้ชายคนนี้ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้หึงมาก ส่วนตนนั้นก็ทำงานทั้งเล่นตลก เล่นละคร มันเลยทำให้มีเรื่องทะเลาะกันตลอด จนสุดท้ายเราทั้งคู่จึงตัดสินใจแยกทางกัน โดยสามีเพียงคนเดียวของคุณน้อยนั้น เว็บไซต์นิวทีวีได้เผยภาพของคุณสุบรรณสิงห์ชานนท์ อดีตพิธีกรและนักร้องชื่อดัง และบอกว่าคุณสุบรรณนั้นคือคุณพ่อที่แท้จริงของหญิง รฐา โพธิ์งาม กล่าวต่อว่าหลังจากที่ต้องเลิกลากับสามี คนเป็นแม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องทุ่มเทความรักทุกอย่างเพื่อบุตร ถึงแม้จะล้มไปบ้างแต่ตนก็ยังมีกำลังใจที่ดี นั่นก็คือบุตรสาว น้องหญิงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตนสบายใจที่สุด เขาเป็นคนดีมีความคิด ทำให้ตนภูมิใจในตัวเขามากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าแม่น้อย โพธิ์งามกับหญิง รฐา เป็นคู่แม่และบุตรที่สู้ชีวิตอย่างมาก ทั้งสองคนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยความยากลำบาก มาถึงตอนนี้มีชีวิตที่สุขสบายแล้ว โดยหญิง รฐานั้นเป็นบุตรที่อดทนและสู้ชีวิตมาก รับงานทุกอย่าง ไม่เกี่ยงว่าตังจะมากหรือน้อย เมื่อได้ตังมาก็เอาให้แม่เกือบทั้งหมด เป็นแค่ตัวประกอบหญิงก็รับเล่น จนมาทุกวันนี้ด้วยความสู้ชีวิตและมุ่งมั่นของหญิง รฐา เธอมีชีวิตที่สุขสบาย กลายเป็นที่รู้จักและงานเข้าเกือบทุกวัน แม่น้อยบอกว่าหญิงไปทำงานกลับบ้านตีหนึ่งตีสองตลอด แม่ต้องนั่งรอที่บ้านจนบุตรกลับ เวรกรรมของแม่มี ตอนหญิง4 ขวบ ก็ต้องนอนรอแม่เล่นตลกกว่าจะกลับตีสาม ตอนนี้กลับกัน ก็มันเป็นความภูมิใจของแม่ มีบุตรคนเดียวมีสิทธิ์พลาดได้ แต่เชื่อว่าเราทำดีต้องได้สิ่งดีกลับมา น้องหญิงบอกว่าเบื้องบนเขาทดสอบแม่ เขาทดสอบหญิง แม่น้อยโพธิ์งามก็ได้เล่าถึงความเป็นมา กว่าจะมีบ้านอยู่เป็นของตัวเองให้ฟังว่า เมื่อก่อนเราเคยเช่าบ้านอยู่หลังละ 7,000 มันมีความลำบากมาก เดี๋ยวเขาก็มาทวงตังค์ค้างแค่เดือนเดียวเขาก็มาทวง เราก็อึดอัดใจมาก น้องหญิงบอกว่าให้อดทนอีก2 เดือนนะแม่ เราก็คิดว่าจะมีบ้านเหรอ เขาก็บอกว่าไม่ใช่แม่ อีก2 เดือนจะดีขึ้น พออีก2 เดือนก็ดีขึ้นจริง มีคนจ้างเดินแบบให้ 8,000 เขาเอามาให้แม่ 5,000 เขาเอา 3,000 แล้วก็มีคนจ้างไปเป็นตัวประกอบ เขาก็ทำหมดทุกอย่างที่ได้ตังมา แล้วเขาก็มาบอกอีกว่า หญิงอยากจะย้ายบ้านไปอยู่ทางโน้น เดือนละ 20,000 เราก็บอกว่า หลังนี้เดือนละ 7,000 มันก็หนักแล้วนะ เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็จะดูแลเอง แล้วรับคุณตามาอยู่ด้วย พอที่ผ่านมาเราเป็นคนดูแลคุณตามาโดยตลอด คุณตาเดินไม่ได้ บ้านใหม่มีห้องน้ำในตัว ให้คุณตาอยู่สบาย